สวัสดีกันทุก สวัสดีกันทุกคนด้วยครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้เล่น Roblox นานครับ เรากลับมาเล่นแล้วนะครับ คือช่วงนี้ติดธงไปหน่อยครับ แล้วก็ลงคลิปแต่ลงกับคลิปรถไฟหายไปหมดเลยครับ อันนี้เปิดเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นแบบรถไฟครับ ไฟติดแล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับ ไฟติดแล้วครับ เปิดไม้กั้นแล้วครับ อือหือแล้วเอาไม้กั้นลงมาครับ ไม่ลงอ่ะ อืม ลง ลง ลงให้หมดไปเลยละกัน มันจะเป็นคนละรางครับ เช่นสมมติเราจะกดว่ารางนี้มัน มัน อันนี้คือรางแรกครับ รางแรกมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ รางที่สองมันน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่น่าจะกดผิดรางนี้ครับ เอ้า มันไปรางแรก อุ้ย กดผิดแล้ว เฮ้ย กดผิดเลย อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันแรกมันก็จะเป็นของซุ้มอีกฝั่งนะครับ แต่รางที่สองมันจะเป็นของฝั่งนี้ครับ อันนี้คือรางแรก รางแรกเป็นของรถไฟ กลุ่มที่สองมันจะมาฝั่งนี้แต่กลุ่มแรกมันจะไปฝั่งนู้นครับ อุ๊ย บารี่ อุ๊ย พวงหรือเปล่า พี่พวงเปล่า อุ๊ย แอดไม่โรบอกด้วยเห็นอยู่ อุ๊ย เอาไม้ขึ้นก่อนละ เอาไม้ขึ้นก่อนละกัน รหัสเอาขึ้น อ้าว นี่ ปิด อ้าว อะไรของมันวะ เออ มันขึ้นด้านหนึ่งแล้วแม่ง เอ้ย เอ้า บาร์รี่ อ๋อ มีสมาชิกมาเล่นแล้ว โอเคนะครับแบบรถไฟนี่ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาแบบแบบหลอนๆบ้าง เออแบบผี Evil Nun ก็ได้ Evil Nun นะเพราะแบบ เอาจริงๆอยากโหลดจริงๆอ่ะแอป Evil Nun แต่แบบหลอนอ่ะไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่เออ เดี๋ยวคลิป พรุ่งนี้จะเล่น Evil Nun นะครับ คลิปพรุ่งนี้จะเล่นแบบเกม Evil Nun ครับ สำหรับวันนี้ครับแมปรถไฟก็ไม่มีอะไรครับ แค่มาแนะนำแมปพระรามหกครับสำหรับวันนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดให้ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้ย รถมาลองขับรถกันครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ครับเราจะมาลองขับรถกันครับ เออเอ้ยไอ ติดไหมกัน ติดไหมกัน กดรถไฟกันครับ เรามากดรถไฟกันครับ จะเดินครับ คิดว่าเราจะโดนรถไฟชนไหมครับ มาดูกันครับ โอเค เดินไปเดินไป รถไฟน่าจะไม่มาครับ ว้าย ไม่ ไม่นะ ไม่ ตายอีก